สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประกาศแต่งตั้งสตีฟ คูเปอร์เข้ารับหน้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อเตรียมทีมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สตีฟ คูเปอร์วัย สี่สิบสี่ ปี เซ็นสัญญา สาม ปี กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เขานำทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนรับงานคุมทีมจิ้งจอกสยาม คูเปอร์มีประสบการณ์ในการคุมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม คูเปอร์กล่าวหลังจากเซ็นสัญญาว่าผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้รับโอกาสในการคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ผมตั้งใจที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกผมขอขอบคุณบอร์ดบริหารและแฟนบอลสำหรับความเชื่อมั่นที่มีให้ผม การแต่งตั้งคูเปอร์เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้โดยหวังว่าจะสามารถนำทีมกลับมาประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกและสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมในระยะยาว